สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมให้ความนิยมชมชอบติดตาม วันนี้มาดามหน่อยเสนอตอนของน้าแต ขออนุญาตหยิบยกจากที่น้าแตโพสต์แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นหัวข้อตามหัวข้อที่บอกว่าน้าแตโพสต์หมายถึงใคร ตรงใจ FC เลยนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อย่างที่บอกน้าแตนี่ก็คือน้าชายของแม่น้องชมพู่อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ นานๆน้าแตจะออกมาที แต่ก่อนหน้านั้นก็จะมีการที่สังคมมองในสิ่งที่ไม่ดีกับน้าแตมาตั้งแต่ต้นอยู่เหมือนกันแหละค่ะพี่น้องคะ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอ๊ะ สิ่งที่น้าแตพูดค่ะพี่น้องคะ อันนี้มาดามหน่อยขออนุญาตหยิบยกมาเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อน ตั้งแต่ต้นก็คนก็ถือว่าแอนตี้น้าแตอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ มีนู่นมีนี่อะไรยังไงทำให้น้าแตมีปัญหาก่อนหน้านั้น การเรสเปค การชื่นชม การที่ติดตามในบางครั้งก็ยังอยู่ในเหตุการณ์ที่บอกว่ายังคิดลบติดลบอยู่ แต่ช่วงหลังๆมานี่เหมือนกับว่าจะตีตื้นขึ้นมา มาเป็นทางบวกซะมากกว่า อย่างที่ว่า อย่างที่เราเข้าใจแล้วอย่างที่เราเห็นนะพี่น้องเนาะ ขณะเดียวกันกับพี่น้องขา ไม่ว่าน้าแตก่อนหน้านั้นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่ยังไม่ได้อยู่ในสายตามากมาย ไม่ว่าน้าแตจะทำอะไรก็ตามเหมือนกับเกริ่นๆให้รู้ในเรื่องที่เป็นจริงอย่างที่ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างที่ว่า แต่สังคมก็ยังมองแล้วว่ายังไม่ได้เข้าตากรรมการเท่าไหร่ เอางี้แล้วกันกับพี่น้องค่ะ แต่พอมาระยะหลัง ระยะหลังนี่เหมือนกับว่าน้าแตจะโพสต์อะไรนานๆจะโพสต์ที แต่มันก็คือได้ใจความ ได้โพสต์ทีนี่ถ้าเราเอาใจความมาตีความหมายจริงๆเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าน้าแตรู้เบื้องลึกเบื้องหนา เบื้องหลังอะไรยังไงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับการที่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในกรณีสี่กอคนดังอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะ ขณะเดียวกันก็คือช่วงหลังๆก็จะมีการโพสต์นู่นโพสต์นี่ของน้าแต อย่างที่ว่ามาดามหน่อยหยิบยกมาให้วันนี้กรณีน้าแตโพสต์ แล้วก็มันมีความหมาย ถ้าพูดถึงว่าความหมายเป็นอย่างไร ความหมายมาดามหน่อยก็จะมองว่าพอเราได้ยินได้ฟังแล้ว FC ได้ฟังแล้ว FC ก็ถือว่ามันตรงใจตรงกันพอดีแหละค่ะพี่น้องค่ะ น้าแตมีการโพสต์วันนี้อย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สันดานเริ่มออกแล้วแต่ละตัว ปากดีกันทั้งนั้น บอกแล้วเวลาจะทำให้สันดานพวกมึงออก เอ๊ะ มันอะไรยังไงอยู่นะพี่น้องนะ เรามาฟังดีๆ เรามาตีความหมายดีๆเนี่ย น้าแตโพสต์ตรงนี้ขึ้นมานี่มันก็เหมือนกับว่าเป็นการบอกนัยๆ เป็นการส่งสัญญาณ เป็นการสื่อสารอะไรให้พวกเราได้รู้หรือเปล่าคะพี่น้องคะ สันดานเริ่มออกแล้วหมายถึงใคร แต่ละตัวปากดีกันทั้งนั้น เอ๊ะ หมายถึงใครเหรอคะน้าแตขา บอกแล้วเวลาจะทำให้สันดานพวกมึงออก นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่มาดามหน่อยอยากหยิบยกมา เพราะว่าอะไร มันเป็นคำที่หนักนะพี่น้องนะ ถือว่าเป็นคำที่ถือว่าหนักเหมือนกัน แรงเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะ แต่ถ้าเรามาดูความหมายจริงๆ เนี่ย มันหมายถึงอะไรได้หลายอย่างหลายทางเลยทีเดียวค่ะพี่น้องค่ะ สันดานเริ่มออกแล้ว เอ๊ะ ใครนะ คุ้นๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอ๊ะ ใครนะ คุ้นๆ แต่ละตัวปากดีกันทั้งนั้น มันก็รวมไปทั่วโลกอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องเนาะ บอกแล้วเวลาจะทำให้สันดานพวกมึงออก อันนี้ถือว่าแปลแล้วชัดเจนนะพี่น้องนะ มาดามหน่อยก็เลยหยิบยกมาว่า เอ๊ะ มันเป็นหนาวๆ ร้อนๆ อยู่นะ กับการที่แต่ละครั้งที่น้าแตออกมาโพสต์ลงสื่อ แล้วก็ผู้คนเอาหยิบยกมาพูด โดยเฉพาะมาดามหน่อยเห็นทุกครั้งก็หยิบยก มันอดหยิบยกมาพูดมาเล่ามาขานไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นวลีเด็ด มันเป็นเรื่องเด็ดที่เราคิดตามแล้วมันก็น่าสงสัยตาม บางครั้งก็อาจจะเข้าใจตามไปตามนั้น แต่ในการโพสต์ครั้งล่าสุดนี่ มาดามหน่อยมองว่ามันเป็นการตรงใจกับ FC เลยล่ะค่ะน้าแตนะ เพราะว่ามันเป็นคำที่วลีเด็ดเด็ดก็แล้วกัน สันดานเริ่มออกแล้ว มันทะแม่งทะแม่ง แต่ละตัวปากดีกันทั้งนั้น เอาแค่ตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ละตัวปากดีกันทั้งนั้น มาดามหน่อยก็เลยมองว่า เอ๊ะ อะไรยังไงคะน้าแต เป็นว่าสงสัยไปหาน้าแตแล้วกัน แล้วก็ชื่นชม ชื่นชมกันแล้วกัน อันนี้มาดามหน่อยขออนุญาตชื่นชมกันแล้วกันว่าน้าแตพูดคำนี้ มาโพสต์คำนี้ มันเป็นการตรงเป๊ะตรงใจเป๊ะเลยนะพี่น้องนะ เพราะว่า FC ที่ได้ยินได้ฟัง เพราะว่าข่าวออกทั้งวันอย่างที่ว่า เขาก็มีการหยิบยกการโพสต์ของน้าแตนี่ออกมาเหมือนกัน ก็ทุกคนก็เห็นดี เห็นงาม เห็นด้วยกันแล้วกันว่า มันต้องมีอะไรสักอย่าง มันต้องมีอะไรที่แสดงออกมาให้เห็น มันต้องมีอะไรที่สังคมเขารอคอยอยู่อะไรยังไง มันก็จะมีการเผยออกมาเรื่อยๆ เผยออกมาเรื่อยๆ อย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะ แล้วก็น้าแตก็จะเป็นตัวนำละคราวนี้ เพราะว่าน้าแตทำอะไรยังไงช่วงนี้ก็ FC สังคมทางสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะติดตามน้าแต แล้วก็จะพยายามที่จะเกาะกลุ่ม พยายามที่จะตามกระแสของน้าแตอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าน้าแตจะโพสต์เรื่องอะไร เราก็น่าติดตามกับพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือฝากติดตาม ฝากดูว่าอะไรยังไง ปากดีกันทั้งนั้น มันหมายถึงใครคะ อันนี้ก็ถือว่าให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับอ่านรับฟังกันแล้วกันนะคะพี่น้องนะ โอเค ยังไงก็เราค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องฮักนะสวีเดนด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ